ข้าชื่อเหลินเจี๋ยหรือเลนจีเอาแม่สักชื่อ ดูมือสิ ดูลูกคางสิ ทรงผมโคตรเท่มหาปลัยเลยโสดๆนะฮะ หน้าตานี่หล่อยิ่งกว่าดีเจซุปเปอร์สตาร์ในเมืองไทยสิ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Heroes Evolved เราก็มาเริ่มกับตัว ละครดีเจเล
The first
นจิ
Sunny Temper is on the case. Unrelated people shall not stay.
ใน โหมด AI กันเถอะ ไม่แน่ใจว่าในเกมอ่ะมันเรียกว่าเหลินเจี๋ยเลนจิหรืออะไรยังไงนะ แต่ขอต่ายขอเรียกว่า
Truth hide in wasted hearts.
ดีเจเหลินเจี๋ยแล้วกันมันเท่ดี เพราะตอนนี้ค่ายจีนเขาก็เป็นเจ้าของเกมนี้อยู่นะ พอดีเอาไปแปลใน Google Translate แล้วเกิดแบบภาษาอังกฤษมันเรียกว่าเลนจิใช่ไหมดีเจเลนจิ แต่แบบเขาเขียนเป็นภาษาไทยว่าเหลินเจี๋ยเหลินเจี๋ยมันเท่ว่ะมันเฟี้ยวไงเพราะว่าหน้าตัวละครมันจะออกแนวแบบตีตี
Let me check it out.
นิดนิดนะ หน้าตีตีหวานหวานแล้วก็มัดหางมัดทรงผมหางม้าอะไรอย่างนี้สำหรับ skill level 1นี่ก็สามารถทำให้ตัวละครวิ่งหนีศัตรูได้นะ
Don't be fooled by the enemy.
อย่างรวดเร็วทันใจเลย กดปุ๊บนี่ฟื้ฟ้าบจะตีลังกาไปทางไหนก็ เวลาเรากดปุ๊บตัวละครมันก็จะม้วนวิ่งเร็วไปทางข้างหน้านะ มันไม่ได้วิ่งถอยหลังนะ
Confess all!
กดปุ๊บก็ฟื้บม้วนหน้าไปข้างหน้าสักหนึ่งทีอะไรอย่างนี้ skill level 2จะเพิ่มอะไรวะ มันเรียกว่าแบบเพิ่มให้ตัวละครมันติดคีอย่างเงี้ยนะ
Complicated crimes often have simple motivations.
ในศัพท์ที่ต่ายคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ จากที่ลองเล่นตัวละครนี้ประมาณ2ครั้งอะไรอย่างนี้ มีความรู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณเกมนี้นะ เพราะว่าต่ายคิดว่าต่ายคงอาจจะไม่ได้รีวิวตัวละครตัวนี้แล้ว แต่ว่าในช่วงนี้ วันนี้มันประมาณวันที่2เมษาใช่ไหม เขามีมาให้ลองทดลองเล่นนะตั้งแต่วันที่1เมษาแล้ว เพราะตัวละครตัวนี้ที่ต่ายบอกคือมันแพงมากที่จะเติมอะไรอย่างเงี้ย
Don't wake a sleeping wolf.
กิจกรรมบ้าบออะไรก็ไม่รู้เติมตั้ง 6-7 พันไม่ไหวนะฮะ ส่วน skill level 3ปรากฏแล้วมันก็จะเหมือนแบบว่าทำให้ตัวละครมันตีเร็วขึ้นนิดนึงแล้วก็ติดคีด้วยอย่างเงี้ยนะ
If any clue is found, report me immediately.
อันนี้ต่ายไม่ชัวร์นะว่าตัวละครมันปาอะไรอยู่ปาลูกข่างเหรอวะ ขอเรียกว่าลูกข่างแล้วกันนะ มันง่ายๆดี ตัวละครโจมตีระยะไกลด้วยนะ คล้ายๆเหมือนธนูเลยแล้วก็ตีเร็วด้วย ถึงว่าแต่ละคนที่เอาตัวละครตัวนี้มาเล่นนี่ถ้าใครเล่นเก่งๆนะ เข้าไป ไม่ ถึง
Will I gain weight in middle age?
ตัว ละครตัวนี้เลย อะแบบ คือมันยิงปึ๊บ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 เราก็ตายเลยอะไรเงี้ย skill ulti ของตัวละครตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวต้องรอดูจังหวะก่อน เนี่ยพอปาไปปุ๊บก็จะมีลูกข่างหมุนติ้วติ้วติ้ว ไม่ชัวร์นะว่ามันจะ stun ศัตรูได้หรือเปล่า แต่น่าจะโจมตีหมู่ด้วยนะสำหรับ ulti ของตัวละครตัวนี้ อีกอย่างที่เคยบอกในทุกๆคลิปนะว่าเราจะอัพ skill ของตัวละครนะอันไหนก็ได้ แต่ยังไงพอตัวละครที่เราเล่นเนี่ยเลเวล4ปุ๊บ มันก็ถึงจะอัพ skill ulti ได้
I was called to investigate by Emperor Wu's command.
ส่วนใหญ่ต่ายก็จะอัพ เป็นมาตรฐานนะอัพจากข้างล่างขึ้นข้างบน แล้วก็ไปขวาสุดแล้วจะมาถึง skill ulti ประมาณนี้ต่ายก็จะอัพ skill ของตัวละครตัวนี้จะเป็นแนวๆนี้ แทบจะทุกตัวละครเลยในที่รีวิวมาทั้งหมด100กว่าตัวนะ ตอนนี้ในเกมน่าจะมีตัวละครประมาณ107-108ตัวแล้ว ต่ายก็ทำโปรเจกต์ สำหรับตัวละครในเกมนี้ถือว่าครบสมบูรณ์แบบแล้วแหละ ก็ขาดแค่ตัวละครที่ชื่อว่ายังบิงเซา ตัวนี้ตัวเดียวนะ ขอให้อนาคตมันปลดล็อกให้เราเล่นหรือไม่ก็มีเอามาขายก็จะยินดีซื้อนะ ถ้ามันราคาไม่เกิน300บาทอะไรอย่างนี้ ไอตอนที่มันจัดเป็นแพ็คหมู่มาก็ชะล่าใจไม่ได้ซื้อไง ตอนนั้นมันขายอยู่ประมาณ600กว่าเหรียญ600กว่าเหรียญก็ไม่กี่ร้อยอะบาท
Truth hiding the wasted heart.
โคตรยังเสียดายจนถึงทุกวันนี้ที่ไม่ได้ซื้อมันมา เนี่ยเราวิ่งตีวิ่งตีก็ได้นะ วิ่งแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊ก แต่ตอนที่ต่ายเริ่มเล่นตัวละครดีเจเหรินเจี๋ยตัวเนี้ยนะ ก็ ไม่ค่อย ที่ได้จะ
Even if the criminal escaped hundreds of miles away,
ได้ ตั้งค่า ของ
I wouldn't hesitate to chase down.
อาวุธ อะไรเท่าไหร่ก็เล่นแบบ ตั้งค่าตามมาตรฐานที่เกมเขาตั้งมาให้อะไรเงี้ย สำหรับตัวละครตัวนี้ไม่ธรรมดาเลย โคตรเทพ ถึงว่าทำไมมันแพง ถ้าตัวละครตัวไหนที่เล่นกิจกรรมแล้วซื้อมันมาแพงๆหน่อยมันจะค่อนข้างขี้โกงนิดนึงอะ โอ้โห เปิดอันติทีนี่ น้องบอทนี่ทำอะไรไม่ได้เลย เหมือนมันสตันด้วยนิดๆนะ
Don't be fooled by the
แต่ไม่ชัวร์ว่ามันสตันหรือเปล่า แล้วก็โจมตีหมู่ด้วย วิ่งวิ่งแบบ วิ่งยิงวิ่งยิงยังได้ แล้วก็มีแบบหลบหนีศัตรูด้วยการแบบม้วนหน้าไปสักหนึ่งที นึกว่านักกีฬาโอลิมปิก อะไรมันจะเฟี้ยวงอขนาดนี้วะไอ้สัส ยิงเร็วอยู่เนี่ย เหมือนปลาลูกคงลูกข่าง ฟรีคิกเลย
Complicated crimes often have simple motivations.
ยิงแบบปู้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  ขนาดตัวละครเพิ่งเลเวลอะไรเนี่ย เลเวล7 โอ้โห แม่งตีเร็วชิบเป่ง ตีเร็วพอๆกับสเตเลโต้เลย เพอๆนี่น่าจะตีซาก้าคนเดียวน่าจะได้เนี่ย แต่ไม่เคยลองนะ น่าเสียดาย โดนลูกข่าง ฝอยพัดลมพิฆาตเข้าไปนี่หลับเลยอะน้องบอท น้อง AI ของเรานี่มันจะอ่อนดอยอะไรขนาดนี้
I melt with the snow.
ยิงเป็นกระสุนเลยเว้ยเฮ้ย
I see.
เวลาจะเดินไปนี่แต่งตัวเหมือนจะไปทำสงครามในพวกแบบว่า feel แบบยุโรปอะไรเงี้ยนะ ชุดแบบชุด เตรียมเติมของตัวละครตัวนี้นี่ค่อนข้างจะแบบว่าองค์ชายสุดๆ แถมหน้าตานี่แบบว่า
Deserves to die.
แนวเอเชียหน้าหวานๆด้วย โอ้โห สเปคคนภาคเลยอะ หน้าเรียว หน้าหวาน จมูกนิดปากหน่อย ผมยาว มัดทรงผมนี่แบบว่าหางม้านี่ต้องยอมสยบพิราบเลยอะเนี่ ย
If any clue is found, report me immediately.
มันเกี่ยวอะไรกับ นกพิราบวะ เออ ก็นั่นดิ สุยไปเรื่อยนะข้าพเจ้าเนี่ย เอาลูกข่างพี่ไปกินอีหนู
How can I die again?
โอ้โห คิวบอทเหมือนโกรธใครมา เลเวล9อะ ถมไปเรื่อย ถมไปเรื่อย
Where I can wait in medium range.
ก็จะ skill มันก็จะมีแบบประมาณนี้นะสำหรับตัวละครตัวนี้ ที่ไม่มีปัญญาซื้อ จะเอาเงินไปทิ้งทำไมวะตั้ง 6,000 แล้วสมัยนี้ก็เศรษฐกิจ มันก็ ค่อนข้างที่จะแย่นะ เพราะมีโควิดด้วย เก็บเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉินดีกว่า เอาแล้วปิดจ็อบแล้วเด็กๆ
Tools hiding the wasted heart.
ปิดจ็อบ ปิดจ็อบ ลดแรกจากแถมกระตุ้งกระทุ้ง ตุ๋ยป้อมเข้าไป ตีเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยเลือดจะหมดเลือดจะหมด โอ้ no no no
Read minds.
โอ้โห ดีนะฮิวมีมาพอดี คิวยังไงคิวได้ตั้ง20กว่าตัว บ้าไปแล้ว
Don't be fooled by
ในบรรดาตัวละครทั้งหมดเท่าที่เล่นบอท AI มานี่ตัวละครตัวนี้คิวได้เยอะที่สุดเท่าที่ต่ายเล่นแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆวะเนี่ย ถึงว่าทำไมเมื่อก่อนแบบเห็นคนที่เขาซื้อตัวนี้มาเล่นนี่แบบแม่งโคตรเทพเลย ยิงไวชิบเป่ง โอ้โห คิวไป22ตัว บ้าไปแล้ว แต่ถ้าไปเล่นในโหมดธรรมดาปกติจริงๆก็ต้องไปตั้งค่าการออกของก่อนนะท่านผู้ชม ถ้าจะมาเล่นแบบว่าสุ่ม4สุ่ม5ออกอะไรก็ออกอัตโนมัติ อันนั้นมันก็จะค่อนข้างที่จะกากนิดนึงที่จะเข้ามาเล่นในโหมดปกติปีกโตะธรรมดาในณวินาที
No one can escape from my metal will.
นี้ตอนนี้อะไร อย่างนี้ มันโคตรจะน่าหวานเลยเว้ยเฮ้ยตัวละคร สายตานี่ดูแบบมุ่งมั่นสุดๆเลยเนี่ย โอ้แล้วเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบดูดพลังลมอะ เหมือนแม่งมีพัดลมขนาดว่าระดับ กินเน็ตบุ๊กลงเอาไว้เลยอะแบบตัวเบลเลอร์เลยแล้วก็มาพัดอยู่ข้างหน้าพ่อรูปหล่อของเราอะไรอย่างเงี้ย แต่อันดับหนึ่งสำหรับตัวละครในเกมที่ต่ายชอบหน้าที่สุดน่าจะเป็นโอเมก้า อันนั้นนี่สเปคเลย สำหรับดีเจเหลินเจียนี่ ดูแบบงั้นๆอ่ะ ยังไม่ประทับใจเท่าไหร่ ตอนท่ายืนพี่แกนี่แบบว่าคือ จะรำมวยจีนไทยเก๊กอะไรป่าวะ ข้านี่พร้อมต้านลมสถานฟ้ามานานแล้วอะไรอย่างงี้ ฝั่งทีมเรามีคริสตัน โลตัส มินฮอส เมอร์รี่ และดีเจเหลินเจีย ฝั่งทีมศัตรูมีดีเจเหลินเจีย ซาย่า เมฮอส เจนนี่ และซันวูคอง ต้องขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมที่แบบว่าไม่ชัวร์ว่าแม่งชื่อเลนจิหรือเหลินเจีย แต่ขอเรียกว่าเหลินเจีย เพราะว่าแบบมันเพราะดี มันจะได้ดูแบบว่าเป็น พระเอกกำลังภายในแบบโอ้โห ปาลูกข่างสถานฟ้าพิภพพัดลมนี่เรียกว่ายิ่งกว่าทอร์นาโดอีกนะ
If any clue is found,
หมุนลูกข่างไป ทีเนี่ยโอ้โห
report me immediately.
ปล่อยอันติเนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย เวลาวิ่งทีนี่ก็มี ผ้าห่มพันคอด้วย กระพือปีกพับๆเลยอะสวายใช่ เดี๋ยวขอม้วนหน้ากลับบ้านแป๊บหนึ่งงี้ป่ะ
Let me check it out.
เราก็จะเล่นกันแบบว่าชิวๆสิวๆ ก็มาเดก็มาเดอะโถตีลังกาม้วนหน้าโชว์ไปหนึ่งตลบอะอะเดอะเด
Where I can wait in medium range.
ก็มาดิครับมาดิฮะ มันห้าวมากอะมันห้าวมากนะฮะห้าวมากอะ ห้อยเลือดจะหมด เมอรี่เมอรี่ยังไงเมอรี่ เดี๋ยวขอม้วนหน้ากลับบ้านก่อน
Don't wake a sleeping wolf.
เลือดอยู่ครึ่งหลอดเรารู้สึกว่าเราเริ่มไม่มั่นใจ หลอกล่อก่อนหลอกล่อ เข้าป้อมเลยเข้าป้อมเลย มาเด้มาเด้ อะโถนึกว่าจะเปรี้ยวมะนาวไม่บีบปลาท่ออะโถ วิ่งตีคู่มากับเมอรี่
Don't be fooled by the enemy.
เลย เมอรี่ตบมัน ทำอะไรอะทำอะไรอะ แต่เราเหมือนแบบว่ายืนโง่โง่งงงงนะ ปล่อยให้เดอะแก๊งมันไปจัดการของมันคนเดียวอะไรอย่างนี้ เออไม่ต้องกลับบ้านเลยเว้ยให้เลือดแม่งขึ้นมาเฉยเลย ขึ้นมาแบบงงๆอย่ารออันเตะของพี่ก่อนนะน้อง
Bring to justice!
เดี๋ยวจะได้รู้ว่าลูกข่างพายุทอร์นาโดแม่งเทพขนาดไหน พัดทีนี่ตัวขาด2ท่อนเลยเวลาปล่อย skill ไปทีอะโธ่ ขอให้ได้ถมน้ำลายถุย โชว์ขี้โม้เบ
Hide in the wasted heart.
เบ้ซะหน่อย เขาไปไหนกันหมดวะ อยู่เลนกลางกันหมดเหรอ เล่นแบบว่าสบายสบายไม่รีบไม่รีบ มีความกากและอยากใหญ่ขึ้น สไปเดอร์แมนนี่เรียกพี่น้องพี่น้องฮะอะไรอย่างงี้เลย
Let me check it out.
เอาป้อมกลางฝั่งทีมเรานี่เลือดจะมิดแล้วนะป้อมจะแตกแล้ว เมอรี่วิ่งไปไหนวะ วิ่งไป อยู่เลนซ้ายนู่นแล้ว
I smell the clue.
นี่เราตีกับใครอยู่วะเนี่ย เจนนี่เหรอ โอ้ไม่เห็นตัวละครเลย เอาลูกค้างไปกิน เลือดลดครึ่งหลอด ตอนนี้กำลังเล่นแบบกักกักยังแบบว่ายังไม่เข้าไปใส่ยับ
Even if the criminal escaped hundreds of miles away,
ต้องมี ประธานเปิดวิธีก่อนเดี๋ยวเรา ตามเลยเราไม่ได้เล่นแท้งไง
I wouldn't hesitate to chase down.
เฮ้ยเฮ้ยตูมอง
The clue was lost.
ไอซันวูคองนี่มันแม่งเอ้ย โดนไปหลายตีนเลยเอาโลตัสฝั่งเราก็โหล่วงกลางอากาศทำไมมันอ่อนปวกเปียกกันอย่างนี้วะเนี่ย ปล่อยไก่กันตั้งแต่
Keep calm and be careful.
ยังไม่ถึง4 นาทีแรกเลย รอข้าแป๊บ ผ้าห่มของข้ามันยาว วิ่งทีนี่สวายพลาพลาพลามันเหนื่อยนะเฮ้ยในการใช้พลังงานวิ่งเนี่ย ขอออกกำลังกายสักแพ็คหนึ่ง เผื่อแบบว่าซิกแพคขึ้นจาก6ลูกแม่งกลายเป็น 8 แพ็คเลย8ลูกขึ้นมาทันทีอะไรอย่างนี้ เขาก็ไปเละเทปูยี่ปูยามาอยู่เลนซ้ายนะเราก็เป็นแก๊งตุ๋ยป้อม มันตีไม่ค่อยจะเข้าเลยว่าให้ป้อม เอาเร็ว ก่อนที่พวกมันจะมาเร็วเดี๋ยวจะได้ม้วนตีลังกากลับบ้าน อีกนิดเดียวอีกปีดเดียวโอ้โห
Hiding the wasted hearts.
คีปมันหมดซะก่อนฝั่งเรา เลนกลางก็มากันเยอะนะเนี่ยไหนพ่อแม่สาวสายย่อ ขี่ไม้กวาดกระทุ้งมาจ้ะ เอาอันติไปกิน
Miscreant deserves to die.
ขอตุ๋ยป้อมก่อนไม่ไหวแล้วแล้วก็ม้วนตีลังกากลับไปสักหนึ่งตลบ เดอะแก๊งข้ามาแล้วรอปลาแลบ skill level 2เวลาจะใช้นี่มันต้องอยู่ใกล้ศัตรู
Where I can wait in middle age.
ในวงล้อม พื้นที่ circle วงกลมด้วยใช่ไหมเพราะเมื่อกี้นี้กดแล้วไม่ติด ต้องมีศัตรูอยู่ใกล้ๆนะอ้าวศัตรูมาแล้วกดทุกอัน ทุกอันกดดีกดดี โอ้โหตุ๊บตับปุ๊บปั๊บรับโชค รออันติแป๊บหนึ่งนะน้อง จังหวะไม่ได้เลย
Bring to justice!
ฝั่งทีมเราใครถึกๆวะพ่อเมนกับน้องเมอร์ไปเที่ยวไปไหนก็ไม่รู้
Complicated crimes often have simple motivations.
โอ้โหโอ้โห โอ้โหปลาลูกข่างพลาดอีกแล้วตู มอง4 รุม 3 มากันช้าไปนะ สอยมัน ฝากกระตบให้ด้วย สัก 4-5 ที อย่างนี้ต้องฉลองเลยเปล่า ปุ๊บปั๊บรับโชคไปเลย โลตัสตีป้อมดิรออะไร โลตัสไม่ตีป้อมวะ
Where we stand
คีบเหลือตั้งเยอะตั้ง
must be the crime scene.
แยะ แทนที่จะตีป้อมมาโถ วาร์ปมาแต่ไกลแหละ
If any clue is found, report me immediately.
ไปแล้วไปแล้ว ไม่รู้จะวิ่งไปไหนเลยเว้ยเฮ้ย เหมือนเพิ่งสังเกตว่าอาวุธนี่มันจะอยู่ในแขนของตัวละครนะเนี่ย โอ้โห มันก็หมุนได้ โอ้ อาวุธแม่งอยู่ที่แขนเหรอวะ แม่งเฟี้ยวว่ะ แล้วก็ยิงปู๊ปู๊ปู๊ feel เหมือนเล่นไอ้นั่นเลยอะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีป้อมผิดจังหวะ เหมือนเล่น Half-Life สมัย ตอนวัยเยาว์นะ หมออ้อยยังไม่ขึ้นเลยไง เอาเฮ้ยโดนลุมอีกแล้วเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวแก๊งนี่ปล่อยให้เราโดนลุม ไปคนแรกเลย สกอร์โคตรส้นตีนเลย 0-3-0 จะตีไข่แตกไหมเนี่ย ยังคิวใครไม่ได้เลยเนี่ย มันก็ต้องลุมเละเทะเหมือนยำรวมมิตรยำทะเลอย่างนี้ดิมันเข้าไปใส่อย่างนี้นี่รออะไรอะโด
Keep calm and be careful.
ปาร์ตี้ยังไม่จบเดี๋ยวต้องไปร่วมปาร์ตี้กับเดอะแก๊งก่อน ข้ามาแล้ว เขาไม่ตีป้อมกันนะ
Truth hiding the wasted hearts.
เขาวิ่งไปไหนกันนะ เขาไปเลนกลางเหรอ ฝั่งเรานี่ดับอนาถกันแบบว่าน่ารักเลยนะ เฮ้ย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  โอ้พลังลูกข่างพิฆาตไปกินไหมจ้าแม่สาวสายาออกมาดิ แต่เราก็ไม่ค่อยอยากจะห้าวเข้าป้อมเท่าไหร่นะ ไปช่วยเลนกลางดีกว่า เดอะแก๊งไปไหนเราต้องตามเขาไปเป็นแพ็คเป็นก้อนนะ อย่าเป็นฉายเดี่ยวเดี๋ยวแม่งไม่รอด ฉายเดี่ยวนี่โอ้โหเป็นไงล่ะ ปล่อยไก่ไป3ดอก เมอร์รี่มันไปตีใครวะ ช่วยเขาตีมังกือหน่อย ไปแล้วไปแล้ว เราจะแม่งจะปล่อยไก่มาเนี่ย
Miscreant deserves to die.
ปล่อย ลูก ข่างไปอะ เฮ้ยเลยจะหมด คิตตันวิ่งมาพอดี เปิดอันติแล้วเว้ย
Don't be fooled by
อ้าวอ้าวอ้าวเละเทะตุ้มเป๊ะ เอาเร็วอีกนิดนึง อีกนิดนึง เฮ้ย จุ่มจุ่ม หน้าจุ่มหญ้าไป เล่นยังไงวะเนี่ย 033 งงกับตัวเองเว้ยเฮ้ย
Even if the criminal escaped hundreds of miles away, I wouldn't hesitate to chase down.
โอ้โห ยิงแบบติดจรวด ปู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  ไอตอนที่แม่งเล่นตีกับบอทนี่คิวไป22 พอมาเล่นจริงๆแม่งคิวใครไม่ได้
Don't wake a sleeping wolf.
อยากย้ายก็ขึ้นแล้วเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวใครโดน ใครโดน พอลิงมันห้าว มันห้าวไง มันห้าวไง โอ้ย ใครแตก ตรง หน้าดีใจนะพ่อลิงมันห้าว
Will I gain weight in middle age?
เดี๋ยวขอเก็บเลเวลก่อน เก็บกงเก็บโกอะไรก็ว่าไป อาวุธของข้ามันอยู่ที่แขนไง มันพร้อมจะติดปีกปลาได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่น
Bring to justice!
เดี๋ยวเนี่ยฝั่งทีมเรามีตัวซับโลตัสไม่นั้นแม่งก็ไม่น่าจะรอดว่ะ คนเล่นแบบเป็นงาน
Complicated crimes often have simple motivations.
เล่นเหมือนขาก น้ำลายเล่นถุยถุยไป เล่นแบบกากๆอย่างใยก็ชนะอะไรอย่างงี้ เรื่องโม้นี่ขอให้บอก ติด top five เลย ซุยไปเรื่อย เดี๋ยวไว้มาพบกับคลิปหน้าจะมารีวิวตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอาบีน่า มันมีให้ test ฟรีเหมือนกัน โคตรดีใจเลย จบโปรเจกต์นี้อย่างแบบว่าต่ายก็ได้ทำแบบประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ละ bye bye บุยบุยท่านผู้ชมรักษาสุขภาพด้วย ท้อเอาไว้ให้ลิงถือนะจ๊ะ เราจะสู้กันต่อไป ชีวิตมันเกิดมา มันต้องต่อสู้และดิ้นรน ล้นล้น